เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยครับผม ปาด ของแซ่บของแซ่บ นี่สิให้เบิ่งท้องเพิ่นครับ อุ้ยสีสมงามขนาดครับนี่ ขาอ้วนๆครับ เห็นแต่หัวบุ้ยขา กลมอุกปุกเลยครับ นี่ครับอุ้ย พี่
ห้าดอกเนาะ
ออกยาอยู่ครับหาดอก มา ครับแต่ละจุ่มแต่ละเหงาเนาะ ปาดขาแน่นๆเลยจุ่มนี่ ปาด ดอกดำๆเลยเนาะ อุ้ยเป็นเหงาเป็นกอเลยครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพอกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าละครับบ่าวทิวกับสิพามาเฮ็ดครับมื้อนี้ มาให้คือเก่าละครับพี่น้อง มากับพิกัดเก่าครับป่าบันบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เฮากับไปลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ว่าสิได้เฮ็ดอีหยังแน่ครับคนก็มาหาเฮ็ดหลายๆครับมื้อนี้ไปกันเลยครับผม เห็ดเผิ่งน้ำอ้อยครับผม ปาด ของแซ่บของแซ่บ นี่สิให้เบิ่งท้องเพิ่นครับ อุ้ยสีสมงามขนาดครับนี่ เพิ่งดอกบานๆนี่ น่ากินครับเห็ดชนิดนี้ ปาดขาแต่ละดอก ขาอ้วนๆครับ ผึ่งแดงข้ามครับ นี่ครับดอกแข็งๆเลยครับเบิ่งท้องเพิ่นโอ้น่ากินแฮงครับ เห็นแต่หัวบุ้ยขา กลมอุกปุกเลยครับ ปาดขาครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้ ไปไต่ใบตองพุ่นครับ โอ้ ปุ้ยขา นี่ <laughs> ขายาวๆครับผม อุ้ย แต่ละดอก งามคักขนาด นี่ นี่ครับยังมีไข่อยู่มั้ยนี่ เห็ดนี่จักออกจังไดเนาะ น่าสิออกเรื่อยๆแล้ว หุ่มใดบ่ทันออกก็น่าจะออกครับแบบนี้ เพราะว่าหุ่มนี่เขาจอบมาหลายมื้อแล้วกำลังเห็นไข่ กับจุ่มหนึ่ง จุ่มน้อยๆครับผม แต่ก็งามอยู่นี่ พอดีเลย ข้างทางครับพี่น้อง รถเที่ยววุ่นวันวุ่นวันอยู่ว้ายเห็นเห็ดเฉย อืม ข้างทางอีหลีอีหลอครับพี่น้อง เบิ่งที่ละทางนั้น <laughs> คนก็เที่ยววุ่นวันวุ่นวันเลยครับ เห็ดผึ้งไข่กำลังออกครับ กำลังออกใหม่นี่ อ้าว ออกแล้วพี่น้อง ดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดละโงกครับผม นี่ ตื่มกันครับโอ้ ขาถึกเจาะ ดอกบักงามนึง นี่ครับอุ้ย พี่
ห้าดอกเนาะ
ออกยาอยู่ครับหาดอก มา อืมเอาตัวสีก่อนฮะ
อืม
หาทางไหนเลย หาไปเลยแล้วแค่นี้ละ ออกไปเบิด ถ้ามันเหลือเขา นี่ เขามาไต่เอา
โอ้โหมันไต่มันไปไต่ดู
พี่น้อง ไข่อุ้ย ขาวดีขนาด อือหือ ไก่สวดแล้วครับแนวนี้ จุ่มหนึ่งครับ อืมผึ่งแดงข้ามครับ ใช้ละเหยียบไว้นี่โอ้ยเห็ดจนเปื่อยเนาะ นี่ อืม เบิ่งพี่น้องขาเพิ่นนี่ เหลืองน่ากินขนาดครับ แดงขาลายครับ เหลือเคลียร์เขาครับพี่น้อง แต่หัวครับ อืม เหมือนตะปกไหวเห็นไหมเนี่ย หอนแล้วครับพี่น้องเห็ดผึ่งตับเต่าครับ โอ้ยเมื่อวานแม่เพิ่นค้นลง ขายได้สองพันกว่าครับเพิ่นเอาไปขายตลาด มื้อนี้เฮากลับมาเล่มสวยๆแล้วครับ เพิ่นก็พากันมาไต่กันแน่ละ เห็ดอันนี้บ่ย่านหยังหรอกครับมันเป็นเห็ดฝีมือเนาะ แหนมยากยากครับผม แต่มันออกลายนำครับมาสวยกับท่าน รอบนี้คือเป็นเห็ดแขะเนาะครับ ออกห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับรอบก่อนเขาเก็บไปวังอาทิตย์วังหันนี่ ออกอีกแล้ว นี่แหละสิพาไปเบิ่งไม้ลับครับผม มันสิย่างบ่ ใหญ่แล้วเด้นี่ครับ แต่ว่ามันเป็นเห็ดแขนออกเร็วโผดปะจัก แถมฝนหุ่มน้ำ
เหยียบเหยียบ
อุ้ย อุ้ย ฝนหึมเพิ่นกะดอกบ่ใหญ่ครับผม แต่ว่าอยากออกอยากออกเนาะ พอแล้วครับพี่น้อง ของเพิ่นพากันเก็บนี่ละ เหลือเสยเนาะ ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผมนี่ ดอกงามๆเลยครับผมนี่ บ่แขะเนาะ อืม ใส่ใบตองครับ อุ้ยเขาเหยียบเลยตัวนี้ ดอกงามอยู่ครับพี่น้องนี่ ปาดครับพี่น้องจุ่มนี่โอ้ยเบิ่งติล่ะ สวยปานนี้ยังเหลืออยู่เนาะ เหลือหลายพอฮะ อันนี้ไม้สาธารณะด้วยครับบ่ทันเขาไม้หลับได้นี่ โอ้ย โอ้ หัวขาดไปก็นี่ ปาดตุ ว่าสิยุ่มใบตองไปปลูกครับปาดสิ โอ้ย ว่าสิเอาใบตองไปปลูกทางคุณครับทางเก็บไปวงหัน เปิดมาครับพ่อโหลดครับบาน ยังอ่อๆเลยนี่ อุ้ย เก็บอีกคุณ อืม ขาอ้วนๆครับ ขาเหลืองอ้อยห้อยเลยครับ สองดอกครับผม อืม อืมงามๆครับผม อาดขาแน่นๆเลย โอ้ย อาดเนาะ เหลือเพิ่นอยู่ครับนี่ โอ้ย พุ่น งามเลย อืม กรอบๆเลยครับ บานแข็งครับสุ่มนี่ อุ้ย ออกเป็นสันเลยครับ อ้าวเล่มไปเล่มมาก็สิเต็มตาละพี่น้องบ้าน ท่านได้ไปไม้หลับอยู่เด้ ไม้หลับออกแห้งสิคักครับผม พี่น้อง หมุนเอาในป่าหกครับผม ดอกบักงามเลย นี่ หมุดเข้าไปเอา อื้อหือ ดอกดำปึ๊ดมีแต่นมๆครับ หาบ่เบิดดอกครับแค่นี้ บางที่เอามาเล่มนี่ก็หาบ่เบิดคือกันครับผู้อื่นมาอีกก็ได้อีกครับ อืม ข้างนอกมองบ่หกปานใดนี่ดอกงาม ครับแต่ละจุ่มแต่ละเหงาเนาะ อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ โอ้ยเทิงขาเทิงดอกครับผม เบิ่งจุ่มนี่ ป๊าด จังว่าบ่าวที่อยู่ได้เลาะปลาลางก่อนครับจึงได้ขึ้นมา เพราะว่าเฮ็ดอันนี้มันต้อง ใส่ฝีมือครับแม่นเฮาเก็บไปผู้อื่นมาอีกก็ได้อีกเนาะ มีแต่ดอกงามๆ เฮ็ดมีหลายรุ่นเนาะ จุ่มก็มีหน่อยก็มีครับเฒ่าก็มี แถวนี้มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องมาแล้วละมื้อนี้ ดำพึกมุกเลยตันๆกรอบๆเลยครับ ครับมาเปิดเบิ่งอุ้มนี่มีจักดอก ที่จังนู่นบักคักเลย ดอกใหญ่เลย มีสองดอก พี่ครับจุ่มนี่ ดอกดำๆเลยเนาะ โอ้ยเป็นเงาเป็นกอเลยครับ สองดอกครับ หล่นนี่เต็มตาเร็วครับ นี่ครับ เต็มตาแล้วพี่น้องโอ้ยหมุนเก็บเอามองเดียวเนาะ ไปหอดไม้รับนี่อีกใครอยู่ครับ หาเล่มแถวนี้ก่อน หลอดตามาได้จังไดครับพี่น้องเต็มเงาเลย หวานเจี๊ยบแนวนี้ ซ้ำสิแกงครับพี่น้องมาขอยำเดียวก็ได้แกงแล้วเฮ็ดเพิงตับเต่า อ๋อ ป๊าดดอกใหญ่เลย พี่น้องครับ บานเบิด ใครแน่แต่บานแข็งครับ ขอเก็บใส่ขอดเสือก่อน จังเอาไปใส่กระตา ครับ มันมีหลากหลายแบบให้เลือกซื้อเลย แล้วครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วครับมาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องอุ้ยหมานสองกระตาคือเก้าครับมื้อนี้ มื้อนี้กับหมานเป็นเห็ดผึ่ง หลายชนิดครับผมเห็ดผึ่งแดงข้ามเห็ดผึ่งแดงขาลายเห็ดผึ่งน้ำอ้อยครับเห็ดละโงกก็ได้ แต่ก็มาหมานคักๆก็เป็นเห็ดผึ่งตับเต่านี่แหละครับพี่น้องมาเล่มเพิ่นครับขนาดเล่มได้นี่เนาะ ถือว่าได้หลายเติบแล้วครับดอกบานดอกจูมมีเบิร์ดครับมื้อนี้ครับก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ชอบคลิปแนวนี้จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทิวครับ สำหรับวันนี้บ่าวทิวขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ